กินข้าวกันค่ะ อันนี้ยายกานลาบปลา ลาบปลาตะเพียน ที่ยายกานสับเป็นเนื้อไว้ ลาบแห้งๆ พี่น้อง ลาบปลาตะเพียน มีทอดปลา ทอดปลาดุก เอ้ย ทอดปลาค่อ แล้วก็ทอดปลาทะเล น้ำจืดกับน้ำทะเล ก็มีกับข้าว แกงมะรุม แกงกะทิมะรุม ผัดฟักทอง ต้มจับฉ่ายผัก ผักเราก็มีหอม มีแตงกวา มากินข้าวด้วยกันจ้า หิวแล้ว หิวแล้ว มาเด้อ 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 มากินข้าวนำกันเด้อจ้า แซ่บๆ จ้า บ่กินให้เบิ่งเด้อ มื้อนี้หน้าบ่ทันได้ทาแป้งอยู่ เฮ็ดเวียกหัวแต่แล้วพี่น้อง นี่ กวาดบ้าน กวาดเดิ่นบ้าน กวาด เพราะว่ามื้อนี้บรรยากาศดีๆ บางสะพานจ้ะ บางสะพานบรรยากาศดีมากเลยจ้ะ วันนี้มืดครึ้ม ไม่ถึงขนาดมืดมาก มีแดดร่ำไรร่ำไรแบบนี้ สงสัยจะเป็นแบบนี้ทั้งวันจ้ะ บรรยากาศดีมากเลย ลุงหมายเอาของไปขาย แล้วก็มีเชือกกองโต ใครสนใจทักมาหาได้นะคะ เชือกกองโตๆ เนี่ย เชือกมาน แล้วโน่นยายกานเผาขยะอยู่หลังบ้าน ควันขึ้นแล้วโน่ เดี๋ยวจะไปดับไฟแล้ว ขอบคุณมากค่ะ มากินข้าวด้วยกันจ้ะ บรรยากาศดี กินข้าวกับบรรยากาศดีๆ ตอนเช้าๆ มาเด้อ มาเด้อ กินข้าวกับบรรยากาศดีตอนเช้าๆ ขอบคุณมากค่ะ